กดไลค์กดแชร์กดใจให้เวลาด้วยนะคะดูดีดูดีแค่ดี
วิ่งเร็วๆแซงพ่อให้ได้แล้ว
สองเฮ้ย
หาขี้โกงเลี้ยวต้องกลวยไปตรงไป ปิดหมด
อย่ามองพื้นเดี๋ยวล้มเดี๋ยวหัวทิ่ม
safe สุดคือซ้อมข้างบ้านเนี่ยนะข้างบ้านตัวเอง
เร็วรอบสุดท้ายแล้วเร็ว
เอาแล้ว
เร็ว
<laughs> วิ่งแซงพ่อแล้ว <laughs>
เค
อืม
เคค่ะ อ่าวิ่งกลับมาใหม่
แอ อ่ะกลับมา
พ่อโดดด้วย
ต่อแถว อ่ะ ไป อ่าวิ่งกลับไป ไม่ต้องเอาเร็วเหมือนพ่อลูกค่อยๆก็ได้ลูก เออ อืม
กระโดดทีเดียวให้ถึงเลยได้ไหมไม่ต้องขยับได้ไหมคะ
ไกลไปไหม
โดดเลยอึ๊บ อ่าโนโนตื้อตื้อ
เอาใหม่เอาใหม่ไปเริ่มใหม่
ไปต่อแถวใหม่ ตรงนี้มันสูงกว่าต้องโดดสูงขึ้นดิลูก สวยมาก โอเค โอเค ไป
อ่าเริ่มมา
ตาพ่อนะ ตาพ่อเปล่า โอเค อึ๊บ
หมายพ่อเลื่อน
โอเคโอเค
หวายแอดแอดเริ่มใหม่เลย
เราต้องยกขาสูงๆใช่ไหม ฮึบ ฮึบฮึบ โอเคไหม
อ่า
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม ไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
เอาไม่เป็นไรค่ะทีเดียวกระโดดไปเลยลูก
โอ้โหเป็นคนดี
เวลา
<laughs> ว้ายใจเย็นๆลูก
มองข้างหน้าด้วยลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มัน คาบไปแล้วอ่ะ
โอเค
อืม
เอ โอเค
<laughs>
ไม่เห็นกลางไม่เห็นหุบเลยอันเดียวกันหมดเลยมิลาเอ้ย
อืม กลางกับหุบสี่กลางก็อ้าออกกลางกว้าง
นี่ไงเห็นไหม โอเคไหม อย่าเอาเลยเหรอ
พักก่อนสิพักก่อน
พักก่อนลูก
เอาเลยเอาเลย <laughs> ฟิตเหลือเกิน
ยกก้าวข้ามสูงสูงยกขาสูงสูงโอเค
ยกขาสูงสูงเออ
ไม่ใช่โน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 
ก้าวทีเดียวเลยลูก
อย่างนี้เลยปึ๊บแล้วก็ปึ๊บไปเลยค่ะ
ไกลไปไหมอ่ะ
ปึ๊บ
ไกลไปนะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งอ่ะก้าวมาก้าวมา ยกอ่ะหยุด แล้วก็ ยกนี้ ปึ๊บอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็ข้ามไปนู่นเลย ปึ๊บอย่างนี้เลย
อืมยกขาสูงสูง
สูงสูง ถูกต้องแล้วก็ข้ามไปนู่นเลยลูก
อืม
มันไม่ถึงใช่ไหม เอาใหม่กลับมาใหม่เอากลับมาใหม่ กลับมาใหม่ เหยียบได้ทีเดียว
ไม่หนูอยากจะดู
โอ้ยกระโดดเลยอ่ะเดี๋ยวก้าวก่อนก้าวก่อนก้าวให้พ่อก่อน
ยกขาสูงสูง
อย่ากระโดดถ้ากระโดดก็กระโดดด้านข้างหันด้านข้าง อย่างนี้อย่างนี้ จึ๊ด จึ๊ด จึ๊ดเป็นปูอย่างนี้ จึ๊ด จึ๊ด เป็นปูกระโดดเป็นปู
แอดแอ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ด
กระโดดเป็นปูนะคะ อ่ะ อ่า กระโดดเป็นปู โอเค กระโดดเป็นปูค่ะหันข้างค่ะ
ขาคู่หันข้างหาคู่
โอเคมาใหม่
ทำไมล่ะ อ่ะทำไมโคตรที่
<laughs> อ้าวกระโดดเป็นปูค่ะ
หันข้างนะคะขาคู่กระโดดหันข้าง
ไปค่ะ
อืม หันข้างค่ะ
อ่ารอบนี้เปลี่ยนข้างบ้างหันทางนี้บ้าง หันทางนู้นบ้าง อ้าวกระโดดไปเป็นปูเหมือนเดิม โอเคสวยงามมาก โอเค
อันนี้มี
โอเค
warm up ไปแล้วแต่แม่ไม่ได้ถ่ายไว้นะ
ไม่ใช่
น้ำนะคะ นักกีฬาพักกินน้ำ <laughs> เหงื่อเต็ม <laughs> เหงื่อท่วมเลยลูกเอ้ย ต่อไปทำอะไรคะโค้ช
จะไปขี่จักรยานค่ะ
ให้ จะไปขี่จักรยานค่ะโอเค
<laughs>
ให้ถ่ายทีละข้างก่อนนะครับ ไม่ได้ให้วิ่งสองข้างนะคะเดี๋ยวให้เริ่มจากทีละข้างนะคะ โอเค
เกไหมคะ อ๋อ
เพิ่งเพิ่ง
เท่จริงๆ เท่จริงๆเลยมิลาเดี๋ยวให้พ่อรัดหมวกก่อนสิคะ
ข้างขวาข้างเดียวนะ
ถีบข้างเดียวนะ แรงๆ ไปไหนแล้วน่ะ เห็นกลวยไหมไม่เลี้ยวล่ะลูก
แรงก็ปล่อยให้มันไหลไป
เอออย่าแรงๆ ถีบแรงๆเลย มองข้างหน้าไม่มองพื้นค่ะ
กลวยด้วยเลี้ยว
เดี๋ยวเก็บขาทำไง
ไม่เลี้ยวเจ็บขาเลย
ลืมเหรอ
เร็ว นะ
เลี้ยวเก็บขานะคะวิ่งเร็วๆ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไถ ขาคู่นะ
ขาคู่ไปนะ
ขาคู่คู่คู่แล้วพอไปถึง
ถีบสองขาคู่
ไปถึงกลวยแล้วทำไงคะ มองกลวยแล้วก็เลี้ยวเก็บขานะ
เก็บข้างไหน
เลี้ยวขวา ทำไงคะ เลี้ยวขวาถูกต้องเลี้ยวขวาข้างนี้นะคะ ถ้าหนูขี่เร็วๆหนูจะไม่ล้มถ้าหนูขี่ช้ามันจะล้มเข้าใจไหมเวลาเลี้ยวอ่ะ พร้อมไหมคะ ขาคู่นะคะ อย่าคู่เร็วๆแล้วก็วนกลับมา ขาคู่ค่ะขาคู่พร้อมกันค่ะ วิ่งพร้อมกันค่ะเห็นกลวยแล้วเลี้ยวกลับมาค่ะ สวยงามค่ะต่อค่ะวิ่ง
เร็วเร็ว
ขาคู่ค่ะ
เร็วอีกเร็วอีก
คู่ ดูกลวยลูก
สองขาเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วเลี้ยว
โอเค อ่า
มันเหมือนจะล้มตลอดเลยแบบนั้น วิ่งไม่เร็วพอเหรอ
ดูกลวยค่ะ โอเคสวยมากนี่นะ
สองขาเร็วเร็ว
ขาคู่ลูก โอเคมาขาคู่ค่ะ โอเค
เออ
นะ
<laughs> กินเลน
เมื่อกี้หนูเอียงเอ็นเร็วไป
เอ็นมันเร็วหนูวิ่งเร็วๆมันจะเลี้ยวง่ายขึ้นอ่ะลูก ว้ายไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นเองลุกขึ้นเอง
ฮึบ
ต่อลุกต่อ
ก็รอ ก็รอตรงนี้ ก็รอ
มิลาลุกขึ้นเองได้เลยนะลูกต่อไปอ่ะโอเคไหม หนูลุกขึ้นเองเลยนะคะ โอเค ไม่เจ็บนะคะ ลุกขึ้นได้เองเลยไม่ต้องรอพ่อไปนะลูก โอเคไหมคะ
เก่งมาก เดี๋ยวนี้
เออ บีบเร็วๆ อ๋ออ้าวแม่ถ่ายไม่เห็น <laughs> วิ่งเร็วๆลูก
โอเคค่ะ เปลี่ยนข้างบ้างไหมคะ
เปลี่ยนข้างวิ่งมั้งไหม
ไม่ได้ถอยกลับมานี่ไม่ได้ถอยกลับมานี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ลูก เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายบ้างสิคะ
เปลี่ยนเลี้ยวซ้ายมั่งวิ่งคนละข้างมั่งค่ะ
มาด้านนี้ อ่าทีนี้ทีนี้มาทางนี้สิ มาทางนี้ ตรงตัวดีๆลูกมิลา มิลาเลี้ยวเยอะเกินไป
วิ่งช้าไปแล้วลูกวิ่งเร็วๆ
โอเค แม่หนูวิ่งช้ามันจะล้มไงเห็นไหม
วิ่งเร็วๆสองขาคู่
แม่หนูวิ่งช้าเวลาเลี้ยวมันจะล้มลูก
มันไม่มีแรงส่งไงลูก เออวิ่งเร็วๆ วิ่งเร็วๆสิคะ
พักเหรอ
พักแล้วเหรอ
สองทีหนึ่งสองให้พ่อดูหน่อยดิทำไง โอเค โอเคสวยเลยเมื่อกี้สวยมาก
ไปเร็วๆวิ่งทีละขาก็ได้เร็วๆ
สวยมาก
วิ่งเร็ว วิ่งเร็วๆที่สุดอ่ะ
ตีโค้งด้วยเวลา โอเค
ไป
มา
ดูข้างหน้าลูก
เห็นไหมถ้าพอช้าปุ๊บมันจะล้มเลยเห็นไหม สวย
วิ่งเร็วๆเลยไม่เบรกเหนื่อยแล้วเหรอ
ขีดใกล้ๆกลวยลูก เริ่มไปไหนอ่ะเริ่มจากไหนอ่ะ ตอนเลี้ยวก็ตอนเลี้ยวก็อย่าลืมจะจำได้เปล่า เดี๋ยวพี่ต้องให้แบบนี้
เลี้ยวเก็บขาด้วย วิ่งเร็วๆนะ
มิลา มิลาทำอย่างนี้ไม่ได้ลูกหนูต้องถ่ายทีนึงแล้วก็เลี้ยวลูก หนึ่งสองเลี้ยวหนึ่งสองเลี้ยวลูก หนึ่งสองกระทบขา ลงข้างทางแล้วเอา
ไปไหนอะเรา
ทำไมมา
ไปเลิกแล้วไปคูลดาวไป อ่าคูลดาวกับพ่อไป
ยืนขึ้นนะ แขนแขนแขนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่เห็นช่วยพ่อนับเลยแปด
นับดังๆด้วย สิบ
ขาทีละข้าง สอง
เฮ้ยเฮ้ยสติ
หก เจ็ด แปด สิบ จับแขนจับไหล่ไว้ค่ะ
หมุนอืม สองนับดังๆสิสามสี่ หมุนออก เอออ่า <laughs> อะไร ยืดขาก่อน
โอเคนี่นี่นี่มายืดขากันก่อนเร็วยืดขาอย่างนี้ก่อนเเดี๋ยวยืดขาก่อน นั่งลงยืดขา นับนับดังๆให้พ่อฟังด้วย หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสองข้างค่ะ สองข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบนั่งลง ขา ขาอัดเลยอัดแรง
ยืดขาตรงๆลูก
เดี๋ยวต้องยืดขาเลย เหยียดตรงๆนะจับจับรองเท้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ
ผีเสื้อยัง
เอาแขนกว้างแขนกว้าง
กว้างที่สุด กว้างอีก
เอาไปข้างหน้ามือไปข้างหน้านี่มือไปข้างหน้าแล้วก้มแตะพื้น
ก้มตัว
หนึ่ง
เอามือตรงๆเหยียดไปลูก
สามเวลาก้มนะก้มมา
ก้มลงมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
ผีเสื้อละ
ได้กัน เรื่อยหน่อย หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ เรียกวิ่งวิ่งแรก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้า เย้ ปวดคอ พี่นันนวดคอให้หน่อยที่ทุบทุบคอให้หน่อย ทุบตรงนี้ให้หน่อย ทุบก่อนทุบนี้ โอ้
<laughs>
ทุบหลายๆทีทุบตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย หลายๆที
พ่อลื่นนะลื่นล้มในบ้าน เปิดน้ำทิ้งไว้และลืมตกใจรีบไป
ตรงนี้ด้วย พอแล้วไม่โดดแล้วนะเดี๋ยวปวดขานะ
ลื่นปัก ปวดคอไปสิ
โดดเยอะเกินไปเดี๋ยวปวดขา มาช่วยพ่อเก็บดีกว่า
สวัสดีวันนี้มิลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกดทับตับเพและกดตาดิ่งให้มิลาด้วยนะคะนินนินตินบายบาย
สวัสดีค่ะ
ว้าว
สวัสดีสวยๆด้วยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาปลูกต้นใหม่นะคะ
โอเค